ペロペロゲーム。にゃん。
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมครับ Kawaii Friend ในวันนี้ เราก็อยู่กันในเกม
Let's rock!
เกม Muse Dance อะไรสักเอ๊ะ Muse Dash อะไรสักอย่างนะโอเค เกมนี้ผมก็เล่นมานิดหน่อยแล้วนะ เนี่ยดูจากเลเวลได้ ผมก็เลเวล6เล่นมานิดหนึ่งนะ มาเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เพลงนี้ก็เพิ่งได้มา เริ่มเล่นเลยดีกว่านะ Start
Music. Ready? Go!
โอเค มา เฮ้ย นี่อุ้ย อุ้ยเกือบ นี่ ต้องกดรัวนะเมื่อกี้ อันนี้ผมก็เป็นคลิกซ้ายก็ ใช้กีตาร์ตีด้านล่างนะ ส่วนคลิกขวาก็ ใช้กีตาร์ตีด้านบน ก็กระโดดหลบ นี้ตีรัวๆแล้วก็ตี เฮ้ย โอเคคอมโบ100โอ้โหพลาด ต้องเอา100คอมโบกลับมาให้ได้ ต่อยระเบิด อุ้ย เมื่อกี้ตีไปครั้งหนึ่งไอ71คอมโบ จะได้ A หรือว่า S
あたしって天才か？
โอเค ได้ A นะครับ ได้ A
Level up!
แล้ว7แล้ว
Song!
โอเคเดี๋ยวปรับเสียงกัน sound volume โอเค ได้เพลงนี้มานะ เล่นโหมด hard เลย
Music. Ready, go!
โอเค กดคลิกรอนี่คลิกค้าง เมื่อกี้ตีตรงตัวที่มันล่องหนมันจะมีตัวที่ล่องหนด้วย อันนี้กดพร้อมกันเมื่อกี้อันนี้คลิกรัวๆ นี่ก็ ถ้ากดตามจังหวะเพลงมันจะกดได้ดีกว่า อุ้ย เมื่อกี้ลืมตีตัวด้านอ้าวลืมกดค้าง มันก็ต้องกดตามจังหวะเพลงแล้วแต่ว่าฟังเพลงด้วย แล้วมันก็จะไปตามจังหวะ เฮ้ยนี่เอ้ามันวิ่งมา100คอมโบแล้ว เฮ้ย อันนี้รู้ๆอ่ะเลย14เมื่อกี้ เพลงจบแล้ว
おいおい、
90,000
もっと難しくしてもいいんだぜ。
โอเคเมื่อกี้ได้ A ถ้าได้ S จะดีกว่านี้
Level up!
เลเวล8แล้ว เพลง
Song!
ปลดล็อก ในโหมด hard เลย
Music. Ready, go!
โอเค นี่กดพร้อมกัน ล่าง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  ล่างล่างล่างบนบน อันนี้กดพร้อมกันโอเคมีเลือดด้านล่างด้วย เลือด ถ้ากดพลาดก็จะโดนตีเลือดก็จะลด โอ้โหอันนี้กดค้างยาว กระโดดข้าม อุ้ย เลเซอร์ นี่กดค้าง อันนี้ตีรัวๆ อันนี้42คอมโบ โอเคได้เลือด โอเค ได้อัลติเมทละ อุ้ยโอ้โห โดนเลย อุ้ยกดกระโดดข้าม อ้าวโดนอีกแล้ว ตีรัวๆ โอเคได้41
おいおい、もっと難しくしてもいいんだぜ。
no ได้แล้ว โอเคเมื่อกี้ได้ระดับ S นะ เป็นระดับที่ น่าปลดล็อก ได้เพลงใหม่ อ้าว อ๋อเป็นเลเวล10โอ้โห โอเค ระดับ S ก็น่าจะสูงสุดแล้วก็ปลดล็อกได้2เพลงเลเวล10แล้วตอนนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับ ส่วน EP 2 ก็เดี๋ยวก็ กดกระดิ่งรอติดตามคลิปหน้านะ เกมนี้เป็น EP 2นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย